สวัสดีครับผมกรณ์และวันนี้ผมจะมาบอกว่า CPU เนี่ยผลิตมาได้ยังไงนะครับ ในหัวข้อวันนี้เนี่ยก็จะมี chipdesign Manufacturing ก็ Packaging นะครับ ผมจะให้ทุกคนเนี่ยได้ทำความรู้จักกับเครื่องนี้กันก่อน มันมีชื่อว่า Lithography นะครับ ซึ่งหลักการทำงานของมันเนี่ยก็จะเหมือนเครื่องปริ้นเลยนะครับ เครื่องปริ้นกระดาษทั่วไปตามบ้านเรานะครับ ซึ่งเครื่องปริ้นเนี่ยเราก็ใส่กระดาษ แล้วก็ให้มันพิมพ์สิ่งที่เราต้องการออกมาใช่ไหมครับแต่ว่าเครื่องนี้เนี่ยเราเนี่ยจะได้เป็นซิลิคอนเวเฟอร์ มันไม่ได้พิมพ์น้ำหมึกเหมือนเครื่องปริ้นนะครับ มันจะพิมพ์เป็นแสง UV นะครับ เข้าไปที่แผ่นซิลิคอนนะครับ โดยเครื่องนี้เนี่ยก็มีความสำคัญมากนะครับ ในการผลิตชิป ซึ่งผู้ผลิตเครื่องนี้เนี่ยก็คือ ASML นั่นเองนะครับ เป็นคนที่ผลิตเครื่องนี้ได้เป็นเจ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ผลิตให้กับ TSMC นะครับ บริษัทที่ผลิตชิปที่ใหญ่ที่สุดในโลกเช่นกันนะครับ โดยเมื่อ TSMC ได้เครื่องไปแล้วเนี่ยเขาก็จะทำการผลิตชิปที่โดนออกแบบมาแล้วนะครับ ตามออเดอร์เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นแผนผังคร่าวๆนะครับ การผลิตชิปบนโลกนี้นะครับ โดย TSMC เนี่ยก็จะเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าบริษัท tech top ๆของโลกเนี่ยก็สั่งชิปจากเขาหมดเลยนะครับ ในส่วนของ chipdesign นะครับ เรารู้จักผู้ผลิตกันไปแล้ว เรามารู้จักผู้ออกแบบกันดีกว่านะครับ นี่ก็จะเป็นผู้ออกแบบเจ้าหลักๆ ใหญ่ ๆ ของโลกนะครับ จะมี Intel AMD หรือ Apple นะครับ ก็ Intel ก็มี Core i3 579 นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว Intel Ultra นะครับ AMD เนี่ยก็จะมีพวก Ryzen ต่างๆ นะครับ ส่วน Apple เนี่ยก็ที่พลาดไม่ได้เลยก็เป็นพวก M1 ถึง M4 นะครับ ซึ่งเป็นชิปที่มาแรงมากในตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันประหยัดพลังงานมากๆเลยนะครับ โดยบริษัทพวกนี้เนี่ยก็ทำการออกแบบนะครับ แล้วก็ส่งให้ TSMC ที่เป็นผู้ผลิตเนี่ยผลิตออกมานะครับ จากนั้นนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างโค้ดคร่าวๆของการออกแบบนะครับ ซึ่งหลายๆ บริษัทนะครับ ก็จะมีการใช้วิธีที่ต่างกันออกไปนะครับ และก็นี่ก็จะเป็นหนึ่งในสิ่งนั้นนะครับ ซึ่งจะเรียกว่า verilog นะครับ ซึ่งเป็นภาษาในการออกแบบ CPU นะครับ ซึ่งเราจะไม่ต้องมาเขียน logic gate นะครับดังภาพด้านขวานะครับ มันเป็นอะไรที่เยอะมากๆนะครับ เราจะทุ่นแรงโดยการเขียนเป็นโค้ดแทนนะครับ ในส่วนของการผลิตนะครับ วัตถุเริ่มแรกเลยนะครับ วัตถุตั้งต้นเนี่ยก็คือทรายนั่นเองนะครับ โดยทรายเนี่ยเขาก็จะเลือกมานะครับทรายที่มันสะอาดหน่อยนะครับ เลือกทรายที่ดีๆ ที่มีแบบคุณภาพมีซิลิคอนสูงหน่อยนะครับและจากนั้นเนี่ยเขาจะเอามาทำการทำให้มันบริสุทธิ์นะครับ จนกลายเป็นซิลิคอนคริสตัลนะครับ เอามาผ่านเครื่อง lithography นะครับ จะได้ออกมาเป็นซิลิคอนเวเฟอร์นะครับ และซิลิคอนเวเฟอร์เนี่ยก็จะมีความหนาประมาณ 0.5 ถึง 0.4 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ บางมากจริงๆนะครับเมื่อได้แผ่นซิลิคอนออกมาแล้วนะครับ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะทำการเอามาแบ่งเป็น die นะครับ ซึ่ง die เนี่ยก็จะเอาไปทำเป็น CPU อีกทีนึงนะครับ แล้วก็ใน die เนี่ยมันก็จะมีทรานซิสเตอร์นะครับหลาย ๆ ตัว ซึ่งเทคโนโลยีการผลิตสมัยนี้เนี่ยก็ดันไปได้ถึง ความเล็กที่ 5-10 นาโนเมตรแล้วนะครับความเล็กมันดียังไง มันทำให้เราสามารถใส่เครื่องประมวลผลเข้าไปใน die เนี่ยที่ขนาดเท่าเดิมเนี่ยได้มากขึ้นนะครับ ก็เหมือนกับว่ามันสามารถคำนวณได้เยอะขึ้นนะครับ ในขนาดที่มันเท่าเดิมเมื่อเราได้ CPU มาแล้วนะครับ เราก็ทำการ packaging นะครับ และบริษัทต่างๆเนี่ยก็จะเอาไปทำการตลาด marketing ต่างๆนะครับ เอาไปใส่กล่อง เอาไปค้าขายตามนั้นเลยนะครับ ที่นี่ก็จบแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ